สิบ ข้อห้ามทำแล้วเป็นหนี้ตลอดชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ สิบ ข้อห้าม ที่เชื่อกันว่าถ้าทำแล้วอาจต้องเป็นหนี้ไปตลอดชีวิต แม้บางอย่างจะดูเหมือนไม่มีเหตุผลในทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับสายบุญ สายมู หรือผู้ที่เคารพความเชื่อดั้งเดิม เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ จนกว่าจะได้ฟังครบทั้งสิบข้อ แล้วคุณอาจจะพบว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน อาจเป็นตัวฉุดดวงให้ติดหนี้แบบไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามแขวนนาฬิกาออกนอกบ้าน ส่วนของห้องรับแขกที่หันหน้าออกนอกบ้าน แล้วมองเข้าไปเจอนาฬิกาทันที เฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือสามารถแขวนได้ สำหรับร้านค้าอย่าให้จุดที่ลูกค้าเห็นนาฬิกา เป็นจุดที่พุ่งออกไปนอกร้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินไหลออก ทำให้ปัญหาหนี้สินติดขัด ทำให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของเรา ทำให้เราผิดพลาดเรื่องการเงินได้ง่าย ข้อที่สอง ห้ามปลูกต้นไม้ที่มีหนามบริเวณหลังบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย ส่วนที่อยู่หลังบ้าน หมายถึงเงินเก็บ หมายถึงเงินสนับสนุน ดังนั้น หลังบ้านห้ามปลูกต้นบอระเพ็ด หรือต้นไม้ที่มีหนาม เพราะมันจะทิ่มแทงเงินทองของคุณ เงินที่คุณเก็บไว้ใช้ในยามแก่ ทำให้คุณเป็นหนี้และเป็นหนี้ที่ไม่หลุดพ้นด้วย ข้อที่สาม ห้ามมีภาชนะที่ใส่น้ำแตกหัก เก็บไว้ในบ้าน เช่น ถังน้ำ กะละมัง เมื่อใช้แล้วควรคว่ำไว้ไม่ควรให้แตก หรือมีรอยรั่ว หากมีให้ทิ้งไป เพราะภาชนะเหล่านี้ตามหลักฮวงจุ้ย หมายถึงโถแห่งสมบัติ ดังนั้นเมื่อภาชนะเหล่านี้แตก ก็เหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว คุณจะเป็นหนี้ ทำให้คุณนั้นบริหารการเงินได้ไม่ดี ข้อที่สี่ ห้ามนำขยะหรือของแตกหักไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าต้นไม้ใหญ่เป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเราไปทำให้พลังศักดิ์สิทธิ์เสื่อม มันก็จะเหมือนกับเราจะไม่มีโชคลาภ จะไม่สามารถเก็บเงินอยู่ ดังนั้นไปเคลียร์ขยะให้เรียบร้อย ข้อที่ห้า ห้ามวางของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกินสามวัน ท่านใดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ห้ามวางของไหว้เกินสามวันเด็ดขาด รวมถึงน้ำ หากไหว้ด้วยของสด เช่น อาหารดอกไม้ หมากพลูผลไม้ แล้วไม่สะดวก เนื่องจากไม่อยู่บ้านหลายวัน ให้จุดธูปรอธูปหมด ยกลาได้เลย หากทิ้งไว้จนเกินสามวัน ถือเป็นการลบหลู่ และจะทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์ เวลาที่คุณเป็นหนี้จะไม่สามารถหลุดพ้นสภาพนี้ได้เลย ข้อที่หก ห้ามให้เตียงนอน โซฟาที่นอนบ่อยๆชำรุดเด็ดขาด แนะนำให้เปลี่ยนส่วนนี้ทันที เพราะส่วนนี้หมายถึงรากฐานความมั่นคงในชีวิต จะทำให้คุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรากฐานทางการเงินที่ดี ข้อที่เจ็ด ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำทิ้ง โดยไม่ปิดท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น หากคุณไปซื้อบ้านใหม่ แล้วห้องน้ำเยอะเกินความจำเป็น จึงจะนำชักโครกออกแล้วเปลี่ยนเป็นห้องอื่น ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำนั้นออกเด็ดขาด หากต้องการเปลี่ยนห้องน้ำนั้น ให้ทำการปิดรูชักโครก แล้วทำให้ห้องนั้นสว่างกว่าห้องอื่น เพื่อปิดพลังของห้องน้ำ มิฉะนั้นเงินที่ได้มา เขาจะโกง และจะเป็นหนี้ทับถมขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักฮวงจุ้ย เป็นห้องแห่งการจัดสมดุลในเรื่องของการเงินและการดำเนินชีวิต ข้อที่แปด ห้ามให้บันไดหรือทางเดินภายในบ้านชำรุดเสียหาย หากมีต้องซ่อมให้ดี เพราะบันไดและทางเดินถือเป็นทางที่เงินจะเข้ามาหาเรา หากบันไดหรือทางเดินชำรุด หมายถึงความไม่มั่นคงทางการเงิน ทำเท่าไหร่ก็จะรู้สึกเหมือนล้มละลาย ทำเท่าไหร่ก็หมดไปกับคนอื่น ข้อที่เก้า ห้ามวางตู้เซฟหรือตู้เก็บเงินอยู่ตรงหัวเตียงเด็ดขาด เพราะจะส่งผลให้เราโดนกดทับ กดดัน ทางภาระทางการเงิน แนะนำให้วางตรงปลายเตียงหรือมุมอื่นๆ ข้อที่สิบ ห้ามใช้ขยะไม่มีฝาปิด เพราะหมายถึงเงินหมุนเวียน ถ้าเปิดอยู่ตลอดจะทำให้เงินหมุนเวียนของคุณอยู่สเปะสปะ ส่งผลให้ขาดสภาพคล่อง ไม่หลุดพ้นจากความเป็นหนี้ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับสิบข้อห้าม ที่ตามความเชื่อว่า ถ้าทำแล้วชีวิตอาจต้องวนเวียนอยู่กับหนี้สินไม่รู้จบ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ ความเชื่อเหล่านี้ก็ล้วนมีรากฐานมาจากการเตือนใจให้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิต ซึ่งบางครั้งก็สะท้อนหลักธรรม หลักจริยธรรมได้อย่างน่าคิดเลยทีเดียวค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องบุญนำพา เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของความเชื่อ และพลังที่มองไม่เห็น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ